ตำรวจจังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งคลี่คลายคดียิงรถเทรลเลอร์ส่งนมค่ะซึ่งทำให้ภรรยาคนขับรถที่ขับรถแทนสามีนั้นถูกกระสุนปืนเสียชีวิตส่วนปมสังหารนั้นตำรวจยังไม่ชี้ชัดนะคะว่าเกิดจากความขัดแย้งทางธุรกิจหรือว่าเรื่องส่วนตัวโดยบอกว่าขอเวลาสืบสวนก่อนค่ะ ภาพกล้องหน้ารถเทรลเลอร์ส่งนมบันทึกภาพรถยนต์กระบะที่คาดว่าจะเป็นรถของผู้ก่อเหตุที่ใช้ปืนยิงกระจกรถด้านข้างคนขับทำให้กระสุนปืนถูกนางสาวลลินยาโกไสภรรยาขับรถเทรลเลอร์ที่ขับแทนสามีเสียชีวิตหลังก่อเหตุแล้วรถยนต์กระบะคันดังกล่าวขับแซงหลบหนีโดยบริเวณท้ายกระบะจะสังเกตเห็นผู้ต้องสงสัยสองคนนั่งอยู่ สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดคืนวานที่ถนนสาย สี่สิบเอ็ด ตำบลนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราชพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าตำรวจภูธรภาคแปด ตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชและตำรวจสอบสวนกลางร่วมกันเร่งติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ ส่วนแนวทางการสอบสวนเพื่อเชื่อมโยงคดีและปมการสังหารตำรวจก็ได้ร่วมการระดมทีมชุดสืบสวนจากหลายกองบัญชาการนะคะเพราะเชื่อว่ามูลเหตุความขัดแย้งเนี่ยน่าจะเกิดจากพื้นที่อื่นแต่ว่ามาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับปมการสังหารตำรวจก็ยังไม่ได้ชี้ชัดนะคะว่าเกิดจากประเด็นสาเหตุใดเพียงแต่ว่าตั้งกรอบการสอบสวนไว้ สองถึงสาม ประเด็นด้วยกันหนึ่งก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางธุรกิจค่ะของบริษัทรับสัมปทานส่งนมรายเดิมที่ผูกขาดสัมปทานกับบริษัทนมซึ่งอาจทำให้คู่แข่งรายใหม่นั้นเกิดความไม่พอใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือความขัดแย้งส่วนตัวของคนขับรถเองค่ะซึ่งอาจทำให้คู่อรินั้นตามมาแก้แค้นแต่ว่าภรรยารับเคราะห์แทนไป ขณะที่พันตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรืองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาบอนเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพยานไปแล้วจำนวน สี่ถึงห้า ปากแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยก็คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับคดี นี้ออกมาค่ะ